พบกับเบียร์นะคะเบียร์นะคะที่สาการขายของมิสซูสูทอนมอเตอร์สาขาสีนคขรินค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเบียร์จะพามาชมนะคะเป็นเจ้าเอฟเวนเดอร์คอร์ปี2023นะคะ2คันนี้นะคะแตกต่างกันยังไงนะคะเตรียมส่งมอบพรุ่งนี้นะคะมีเจ้าของหมดแล้วนะคะบอกเลยว่าแต่งหล่อแต่งเต็มหน้าดูเลยค่ะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ เริ่มจากที่ด้านหน้านะคะคันสีเทาดํานะคะจะเป็นอักษรเอเพนเดอร์คนะคะสีโครเมียมแบบนี้นะคะถัดลงมานะคะจะเป็นสเกิร์ตหน้านะคะของ Sport ต e a d e r M คะ่ะตัดขอบสีเทาดําแบบนี้นะคะตัดทูโทนแบบนี้เลยะคะ่ะเดี๋ยวเราไปดูคันสีเขียวกันต่อเลยะคะ่ะ คันนี้นะคะสีเขียวนะคะหลังคาดํานะคะจะมีอักษรเอเพนเดอร์คนะคะสีดําเงานะคะแบบนี้มาจากโรงงานนะคะถัดลงมานะคะก็จะเป็นกล้องหน้านะคะซึ่งคันนี้เราติดเป็นกล้อง360องศาให้กับลูกค้านะคะลูกค้ารีเควสแบบนี้เราก็จัดให้นะคะสวยๆหลอลอๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีเป็นไฟหน้า LED แบบนี้ให้เลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อเลยค่ะ เอ็กเพนเดอร์คอนะคะ <c oughs> ด้านข้างนะคะ <c oughs> จะเป็นล้อมแม็กสีทูโทนะคะ <c oughs> สีเทาตัดสีบอลเงินนะคะ <c oughs> ถัดขึ้นมานะคะ <c oughs> จะเป็นคิ้วล้อจากโรงงานนะคะ <c oughs> แบบนี้เลย กระจกมองข้างนะ่จะมีไฟเลี้ยววิ่งด้วยนะคะคันนี้นะคะเราใส่สเกิร์ตข้างให้กับกคุณลูกค้านะคะถัดขึ้นมานะคะก็จะเป็นกับข้างนะคะสีเทาบอลแบบนี้ให้ด้วยค่ะถัดขึ้นมานะคะจะเป็นเบ้ารองมือนะคะลายแคปล่าค่ะคันนี้ส่วนฟิล์มนะคะลูกค้าสามารถเลือกความเข้มของฟิล์มได้นะคะแล้วเราก็มีกันสาดนะคะสชิ้นให้ด้วยคันนี้นะคะก็จะมีราวหลังคามาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะลูกค้าสามารถติดแหลกหลังคาเพิ่มได้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างของคันสีเขียวกันต่อเลยค่ะ ข้างของคันสีเขียวหลังคาดํานะคะก็จะมีล้อแม็กเหมือนกันนะคะคิวล้อเหมือนกันนะคะแล้วก็คันนี้นะคะเป็นหลังคาดำเนาะกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดําเงาแบบนี้นะคะแล้วก็มีเป็นกล้องรอบคันนะคะที่ติดกระจกมองข้างด้วยนะคะเป็นหลังคาดําแบบนี้มาจากโรงงานเลยนะคะลูกค้าเราหลังคานี้ก็ใช้งานได้จริงนะคะสามารถใส่แหลกหลังคาได้ของแคลรี่บอยนะคะฟิล์มนะคะลูกค้าเลือกความเข้มของฟิล์มได้เลยค่ะเบ้ารองมือเราก็มีติดให้ด้วยนะคะกันสาดข้างค่ะของเอ็กเพนเดอร์นะคะ ถัดลงมานะคะก็จะมีกราบข้างสีเทาแบบนี้ให้ด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังรถกันต่อเลยค่ะมาดูด้านท้ายรถนะคะสองคันนี้นะคะจะเป็นประตูท้ายไฟฟ้าทั้งสองคันนะคะเราเริ่มจากคันสีเขียวหลังคาดำเนาะคันนี้เราจะไม่ได้ใส่สเกิร์ตให้นะคะแต่เราติดเป็นเซ็นเซอร์ท้ายให้นะคะคันนี้แล้วก็เป็นแบบประตูท้ายไฟฟ้าค่ะติดแค่ขะะาเบา ภายในนะั้นเราแถมเป็นพรม6 d ดีให้ด้วยนะคะสปอยเลอร์มาจากโรงงานแบบนี้เลยค่ะส่วนคันนี้นะคะก็มีเป็นประตูท้ายไฟฟ้าให้เหมือนกันนะคะภายในเราก็แถมเป็นพรม6 d ดีด้วยนะคะส่วนด้านล่างนะคะก็จะมีเป็นสเก์ตหลังนะคะของสปอร์ตลีเดอร์เค่ะมาพร้อมกับปลายท่อคู่แบบเรียมแบบนี้นะคะบอกเลยว่าหล่อมากๆนะคะคันนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันต่อเลยค่ะ เรามาดูภายในรถกันบ้างนะคะคันนี้นะคะ Expander Cost 2023เนาะเป็นพวงมาลัยป a j เจ o นะคะมันติฟังก์ชันที่พวงมาลัยเรามีให้ครบนะคะแล้วก็หน้าจอกลางนะคะของด้านคนขับเนาะก็เป็นระบบิิิิ้อนเต็มรูปแบบค่ะถัดมานะคะเราเปลี่ยนเป็นจอหน้าขนาด 1ินิ้วให้นะคะเป็นระบบ a n d r o i d นะคะสามารถรองรับ a n d r o i d Auto Apple Car p l a y ได้นะคะแล้วก็มีกล้อง360องศานะคะคันนี้มีกล้องหน้าบันทึกให้อีกนะคะคันนี้นะคะเบียร์แถมเป็นพรม 6D ให้ด้วยนะคะแล้วก็สครับเพจนะคะ2ชั้นแบบนี้ให้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังรถกันต่อคะ่ะ คันนี้นะคะเบียร์แถมเป็นจอกลางขนาด12นิ้วให้ด้วยนะคะจะ c คอนเน็กับจอหน้าเนาะเพื่อผู้โดยสารแถว2แถว3นะคะสามารถดูหนังฟังเพลงได้เลยค่ะแล้วก็มีแอร์หลังแบบนี้ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวไปฟังโปรโมชั่นกันต่อเลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจการแต่งแบบคันสีเขียวนะคะหรือว่าคันสีเทาดำนะคะสามารถติดต่อที่เซลเบียได้นะคะบอกเลยว่าโปรโมชั่นตอนนี้นะคะใช้เงินออกรถเพียง39,000บาทเท่านั้นนะคะหรือว่าลูกค้าเลือกรับโปรโมชั่นนะคะดอกเบี้ยต่ำา1.29นะคะดาว25%ผ่อน48งวดน,นะคะถ้าลูกค้าสนใจนะคะสามารถติดต่อที่เซลเบียได้นะคะสวัสดีคะ่ะบ๊ายบาย drive your ambition Mitsubishi Motors